เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์เลยค่ะ สำหรับไฟต์ที่ผ่านมาระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าค่ะ ขวัญใจชาวไทยวัย ยี่สิบแปด ปี และนักชกซุปเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่นอย่างทาเครุเซกาวะวัย สามสิบสอง ปีค่ะ ในศึกมวย ONE หนึ่งหกห้า ที่เรียกได้ว่าคู่นี้เป็นคู่หยุดโลกเลยก็ว่าได้ค่ะโดยทางด้านซุปเปอร์เล็กค่ะสามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเอาไว้ได้ค่ะ และทางด้านคู่ชกอย่างทาเครุเซกาวาค่ะ ได้ออกมาเผยสภาพขาที่เจ้าตัวนั้นโดนเตะจนไหม้ ทำเอาทางด้านนักมวยคนดังอย่างสแตมป์ แฟร์เท็กค่ะ เห็นแล้วเข้ามาคอมเมนต์ทันทีเลยค่ะสำหรับผลการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะคะ สามารถรักษาเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทเอาไว้ได้ค่ะ ซึ่งการชกครั้งนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กก็ได้โชว์ลีลาการเตะแบบไม่ยั้ง จนทางด้านทาเครุเซกาวานั้นขากระเพกตั้งแต่อยู่บนเวทีเลยค่ะ แต่ทางด้านทาเครุเซกาวาค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าใจสู้จริงๆ สามารถยืนจนครบ ห้า ยกได้ค่ะ และผลการตัดสินค่ะ ทางด้านซุปเปอร์เล็กก็เป็นฝ่ายชนะทาเครุเซกาวาไปด้วยคะแนนเอกฉันท์ค่ะ ล่าสุดค่ะ ทางด้านทาเครุเซกาวาก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพค่ะ ซึ่งเป็นสภาพขาของตนเองนะคะ หลังโดนซุปเปอร์เล็กเตะในสังเวียนเดือด ซึ่งต้องบอกเลยว่าภาพนั้นค่อนข้างที่จะน่ากลัวค่ะ เพราะว่าเขียวไหม้ช้ำไปทั้งขาเลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความขอบคุณแฟนๆค่ะ พร้อมกับบอกว่าหลังต่อยเสร็จนั้นกล้ามเนื้อต้นขาฉีกจนเดินไม่ได้เลยทีเดียว และตอนนี้ก็ขอไปพักรักษาตัวก่อนซึ่งงานนี้ค่ะทางด้านนักมวยสาวคนดังค่ะ อย่างคุณสแตมป์ แฟร์เท็กนะคะ แชมป์โลก เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นอะตอมเวทค่ะ ที่เห็นค่ะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของทาเครุเซกาวาด้วยค่ะว่า keep fighting ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าสู้ต่อไปค่ะ และก็มีทางด้านแฟนๆค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทาเครุเซกาวากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ